เองอันนี้ตัดยังไงหรอ
อะไรกันวะ
แต่แบบไม่เอาค่ะ เฮ้ยมึงเลิกเล่นเกมก่อนดีไม่ใช่ว่ากูทำงานเลยดิเขาทำกันหมดแล้วเหลือมึงคนเดียวเนี่ยงานกลุ่มนะเว้ย
มึงก็ทำกันไปดิไม่เห็นเหรอกูเล่นเกมอยู่
เออช่างแม่งเหอะ
R มายังไง R ก็มาจากการที่เราเอา A สองส่วนด้วย N
แม่เหรอกูถ่ายอยู่ก็ไปแจกเองนี่ยุ่งอะไรนะ เฮ้ยมึงฝากถือของแป๊บดิ
ไม่ว่าไปช่วยถืองานให้ไหม
ก็ฝากถือแป๊บนึง
ก็กูบอกว่ากูไม่ว่าง
อะไรวะแม่งฝากถือแค่นี้ไม่ได้
อะไรของมันวะ
เออดิก็กูบอกว่ากูไม่ว่างถืองานให้ไหม
เออช่างแม่ง
ไอ้ฝน งานภาษาไทยมันเสร็จยังอ่ะ
เสร็จแล้วแต่ไม่ได้เอามา
มึงสองคนนะ
ส่งไปแล้ว
เฮ้ยทำงานอะไรอ่ะขอลอกหน่อยดิ
กูทำภาษาไทยอยู่แต่กูยังทำไม่เสร็จ
ก็ขอลอกก่อนกูต้องส่ง
แล้วตอนนี้พวกกูทำทำไมไม่ทำวะ
มึงเห็นกูเป็นเพื่อนไหมวะ
ใช่วะเออเรื่องแค่นี้ทำเป็นหงุดหงิดไปได้
พวกมึงก็เหมือนกันนั่นแหละ ขอลอกแค่นี้ก็ไม่ได้
เฮ้ยมึงกูมีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟัง เฮ้ยคือกูโดนไอ้พันเหวี่ยงใส่อีกแล้วอะ
ยังไงวะ
คือมันปัดของตก โต๊ะอะ
กูก็โดนกูแค่บอกให้มันทำงานกลุ่มมัน มันก็นั่งเล่นเกมไม่ช่วยพวกกูทำ กูก็โดนกูบอกให้มันเลิกถ่าย ติ๊กต็อก แม่งก็มาเหวี่ยงใส่ เออกูก็โดนก็คือมันอะให้กูถือของใช่ไหมแต่ว่ามือกูไม่ว่างแล้วมันก็เหวี่ยงใส่กู เออทำไมมันต้องเป็นคนอย่างนี้วะความรู้สึกอะ
จริง
ไอ้มึงวันนี้กินข้าวที่ไหนวะ เฮ้ยพวกมึงวันนี้กินข้าวที่ไหน
เฮ้ยมึงหมดเวลาแล้วไปกินข้าวร้านประตูกัน
ๆปะ
อะไร